สวัสดีค่ะ หนาวไหมคะพี่ม่วง หนาวไหมคะ ไป พาพี่ดวงดาวไปเดินเล่นแก้หนาวกัน มาเร็ว ไป เดินไป กินยาแก้หนาว เดินออกกำลังกายแก้หนาวนะคะทุกคน พี่ม่วงไว้นะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ อากาศหนาวแล้ว ไป พี่ม่วง พี่ลี่ไปไหน กอดพี่ดาวเร็ว เช้านี้นะคะ อากาศก็จะหนาวๆหน่อย ดูแลสุขภาพด้วย ใช่ไหมคะพี่มะม่วง พี่มะม่วงใช่ไหม ใช่ไหมคะ พี่ม่วงจะเป็นองครักษ์ของพี่ดาว จะมีมะม่วงนะคะ ไปไหนนะคะ ก็จะตามพี่ดวงดาวไปด้วย แก้หนาว แก้หนาว หนาว หนาว หนาว